ต่อมานะครับ เรื่องจูที่ไม่จูเลยนะครับ เรื่องจูที่ไม่จูเลยนะครับ ใครที่กำลัง เครียดเรื่องนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ มีหลายคนเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเวลาไปตรวจเนี่ยต้องไปถอกน้องนะครับ ให้หมอดูนะครับ ว่ามีการฝังมุกหรือเปล่า มีการฉีดไหม อวัยวะเพศตีบแคบหรือเปล่า แบบเปิดทำความสะอาดได้ไหมอย่างนี้นะครับ มีคนตกไหมนะครับ ถามมา มีตกนะครับ มีตกเคยมีตกนะครับ แล้วก็ตกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะ รอบล่าสุดคุณหมอก็บอกว่าเพิ่งตรวจของนักเรียนเตรียมทหารไปนะครับ ก็ตกไป3 4 5 คนนะครับ ก็เสียดายที่ไม่ได้แจ้งก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ มีคุณแม่สอบถามมานะครับ ว่ากรณีนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ ที่ลูกชายสอบติดนะครับ กระบวนการไอตรวจอวัยวะเพศเนี่ยตรวจหาความผิดปกติอะไรนะครับ ก็มีน้องๆไปตอบให้นะครับ หลักๆนะครับ ก็มีพวก โรคติดต่อ พวกที่มันเป็นพวก อวัยวะเพศเนี่ยก็จะดูพวกฝังมุกนะครับ ฉีด พวกฉีดอวัยวะเพศพวกน้ำมันมะกอกชอบไปฉีดจะให้มันใหญ่อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ไข่ข้างเดียวไข่ข้างเดียวเอยไข่ไม่ลงถุงไข่ไม่เท่ากันอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นการตรวจนะครับ แล้วก็กรณีที่ถ้าใครอยากดูละเอียดนะครับนี่น้องๆก็แนะนำนะครับ คุณแม่ก็คือว่าให้ไปโหลดประกาศมานะครับ เราจะมีรายละเอียด ให้อ่านอย่างละเอียดเลยนะครับ ต่อมามาดูในประกาศนะครับ ในเรื่อง ที่เกี่ยวอวัยวะเพศเนี่ยจะมาเล่าในกรณีที่มันมีคนตกจริงๆนะครับ อันนี้กรณีคนตกจริงๆจะเน้นย้ำให้นะครับ ก็มีน้องกามโรคเนี่ยกามโรคเนี่ยมีตกนะครับเห็นน้องมาเล่านะครับก็คือกามโรคก็อาจจะเป็นพวก เขาก็ระบุว่ากามโรคพวกซิฟิลิส พวก HIV อะไรพวกเนี้ยก็มีตกนะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับโรคเลือดละนะครับ แต่ว่ากามโรคเนี่ยมีนะพวกซิฟิลิสอย่างเงี้ย แล้วก็ฝังมุกก็มีตกนะพวกฝังมุกเอยพวก ฉีดสิ่งที่ ผิดธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ไปฝังมุกอะไรพวกเนี้ยคือตกหมดก็คือไปทำอะไรที่มันไม่ใช่ปกติของเราเนี่ยคือตกนะครับ แล้วก็หนังหุ้มปลายตีบแคบตรงนี้มีคนถามมาเยอะนะครับ หนังหุ้มปลายตีบแคบนะครับ ยกเว้นได้รับการผ่าตัดรักษามาแล้ว หนังหุ้มปลายตีบแคบมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดู คือไอ้เจ้าหนังหุ้มปลายตีบแคบเนี่ยมันเป็นปกติที่แบบว่าปกติเนี่ยถ้าเราขึ้นเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันจะสามารถที่จะลูดลงมานะครับ เราเปิดได้แล้วก็จะทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็คนที่ รูดไม่ลงจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นเกิดจาก ความผิดปกติบางอย่างนะครับ พอรูดลงมาแล้วมันก็จะแบบรูดไม่ลงแล้วมันก็จะเจ็บมากนะเวลาจะฉี่จะอะไรเนี่ยจะแสบ แล้วพอรูดไม่ลงนะครับ มันทำความสะอาดไม่ได้ มันก็จะเกิดการหมักหมมของพวก ขี้เปียกอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะก่อให้เกิดเชื้อโรคแล้วก็ผลเสียอย่างหนักนะครับ อย่างหนักมากๆนะครับ ก็เลย ต้องมีข้อนี้นะครับ สังเกตเวลาคนที่รูดอ่ะ คือปกติเนี่ยถ้าเวลาไปตรวจเนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่อวัยวะเพศมันจะแข็งตัวนะครับ ก็คือมันจะอ่อน พออ่อนปั๊บมันเวลารูดมันก็รูดได้ง่ายนะครับ มันจะรูดได้นะครับ คือถ้าคนที่รูดไม่ได้เลยนะครับ รูดไม่ได้คือไม่ว่าจะอ่อนจะแข็งต่างๆ คือรูดไม่ได้ แล้วก็เวลาฉี่เวลาจะทำภารกิจอะไรพวกนี้คือมันจะเจ็บมันจะทรมานมากเนี่ย ก็คุณหมอก็แนะนำให้ไปขลิบนะครับ ไปรักษานะครับ พวกเนี้ยคือเวลาอันนี้รุ่นพี่เขาแซวกันนะครับ บอกว่า <laughs> ก็คือแอร์เย็นมันจะหดนะครับ ลงสนามอาจจะหมายความว่าให้ไปทำเรื่อง 18 บวกอะไรเงี้ย ดึงลงเลยเจ็บก็คือไปไอ้พวกเนี้ย คือจริงๆอ่ะคือถ้าคนที่เป็นตีบแคบจริงๆนะครับ คือไปทำไอ้พวกนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็คือว่าจะไปมีเซ็กจะไปเล่นว่าวอะไรก็ช่างอ่ะมันช่วยไม่ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้ก็คือต้องขีบนะ เพราะว่าหนังมันรูดไม่ได้นะครับ แต่คนที่ส่วนใหญ่ที่ไปทำอย่างนี้แล้วมันได้คือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นตีบแคบ แต่แค่มันอาจจะไม่ค่อยได้รูดลงนะครับ มันก็เลยอาจจะตึงๆ แต่จริงก็คือดึงลงได้ แล้วก็มีถามมาว่าต้องรูดให้สุดไหมนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้สุดแบบสุดจนตึง ก็แค่แบบว่าเปิดหัวมาที่จะสามารถที่จะแบบเราล้างทำความสะอาดได้นะครับ ต่อมา ลูกอัณฑะไม่ลงถุงนะครับ ยกเว้นได้รับการผ่าตัดมาแล้ว ตรงนี้ก็มีถามมานะครับ แล้วก็มีคนตกเหมือนกัน คือลูกอัณฑะไม่ลงถุงเนี่ย คุณหมอบอกว่า ปกติของเราเนี่ย คือถ้ากรณีมันมีข้างเดียวเนี่ย ถ้าไปเอ็กซเรย์หรือตรวจเนี่ยแล้วพบว่าคืออีกไอ้ไข่อีกข้างหนึ่งเรามันยังอยู่ข้างในเนี่ย ต้องไปทำการรักษานะครับ ก็คือไปอาจจะไปผ่าออกอะไรเงี้ย ถ้าน้องที่ไปผ่าออกแล้วเหลือข้างเดียว อะไรพวกนี้ก็นำประวัติการรักษามานะครับ ก็คือถือว่าได้การทำการรักษาแล้ว แต่ถ้าไม่ได้ผ่ามานะครับ มันก็ยังอยู่ข้างในกรณีก็ตกนะครับ ต้องระวังเนาะ ในส่วนของ ไอ้เจ้าอวัยวะเพศก็มีประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรก็ถามได้ที่คอมเมนต์นะครับ หรือจะทักไปที่เพจก็ได้นะครับ